สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ragnarok M Eternal Love วันนี้ผมจะมาทำไกด์นินจาลงดันเรือให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ rune ตัวแรกก็คือ Surgical All Direction และ Every Single เพียงแค่คุณมี rune สามชิ้นนี้คุณก็ลงดันเรือได้แล้วครับ ในส่วนของช่องสกิล เราจะใส่แค่โจมตีอัตโนมัติและ Falling Shadow ในส่วนของ buff รวมเพื่อนๆใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดของสกิลก็สามารถกดเข้าไปอ่านได้ครับผม สกิลโฟโซเราจะเลือกเป็นไฟออร่านะครับ เราจะใช้งานสองสกิลนี้เป็นหลักนะครับ เพราะสองสกิลนี้จะได้ผลของ m y l e t เฮียวคุเมะทำให้ monster ลด reduct เกี่ยวกับธาตุไฟลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ main damage อย่างโรนินทำความเสียหายได้มากขึ้น กดเรียกร่างแยกมาตี monster ทำให้ลด damage reduce ของ monster ได้ไวขึ้น ส่วน status อัพ VIT และ DEX ให้ได้สูงๆ เพื่อให้มีเลือดเยอะและตีบอสโดนนั่นเอง ในส่วนของอาวุธ เราจะใส่เป็นโอบารอนดาวและมิวแทนดาว ถ้าเพื่อนๆจะเล่นนินจา แนะนำว่าให้หามานะครับ ในส่วนของ headgear เพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆถึกขึ้น หรือจะใส่เป็นการ์ด Illusion ดาวเหมือนผมก็ได้ ใบหน้าผมใส่เป็น Monocle ทำให้เพื่อนๆได้ damage บอสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนี้เพื่อนๆสามารถแลกได้ในตู้ time นะครับ มีประโยชน์มากๆเลย ในส่วนของปากแนะนำใส่ของที่ทำให้เราถึกขึ้นนะครับ จะดีที่สุด ในส่วนของหลังผมใส่เป็นหลังสายฟ้าทำให้เพื่อนๆในทีมได้ damage เพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ชิ้นนี้เพื่อนๆก็แลกในตู้ time ได้นะครับ ในส่วนของหางผมใส่เป็นหางลด delay เพื่อทำให้ใช้สกิลได้ไวขึ้นครับ ในส่วนของโล่ผมก็ยังใช้เป็นโล่ลด delay อยู่ครับ ในส่วนของเกราะผมใช้เป็นเกราะตัวนี้ครับ ลด damage ของธาตุลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และใส่การ์ด Angeling และใช้ orb ลดร่ายลง สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเสื้อคลุมเพื่อนๆจะใส่ตัวไหนก็ได้ครับ ที่เป็นของสาย sup รองเท้าก็เช่นกันครับ ใช้ของสาย sup เหมือนกัน ในส่วนของเครื่องประดับผมใส่เป็นแหวนเลือดบวกสิบสองนะครับ แล้วก็ใส่การ์ด Scarecrow ที่ทำให้ได้บวก เอช พี อีก สามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของของเงานะครับ ผมใช้เป็นผ้าคลุมเอลบวกสิบสอง และสร้อยโบราณครับบวกสิบห้า เพื่อเพิ่ม เอช พี เชิญรับชมการสาธิตวิธีการเล่นได้เลยครับ พอเริ่มดันเรือขึ้นมา แล้วก็จะเล็งที่บอสอันดับแรกเลยนะครับ แล้วก็เปิดวงสองวงเพื่อทำให้โรนินของเราทำ damage ได้แรงขึ้นเห็นไหมครับ พยายามหลบวงไฟด้วยนะครับ อย่าไปยืนแช่นะครับผม ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะตายได้ อ๋อแนะนำอีกอย่างนะครับ ให้ใส่การ์ดผ้าคลุมเป็นแจ็คนะครับผม เพื่อกันธาตุไฟใส่หนึ่งฝากหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอตายแล้วก็ไปเคลียร์มอนต่างๆครับผม นี่เพื่อนๆดูนะครับว่าผมใส่แค่สอง skill นี้ เหมือนเดิมครับ ต่อมา wave สองเราก็จะเริ่มต้นที่บอสก่อนนะครับ แล้วไปมินิ เราเปิดวงไฟรอเลยครับผม โรนินของเราก็จะทำ damage ได้แรงขึ้น คอยกด skill แยกร่างด้วยนะครับ เพื่อให้มันมาช่วยตีมอน พอเราเคลียร์บอสเคลียร์มินิเสร็จแล้วเราก็มาช่วยเพื่อนๆ ตีมอนธรรมดากันนะครับ แล้วก็เปิดวงไฟเหมือนเดิมครับ เพื่อลด damage reduct ของธาตุไฟ เนี่ยถ้าเพื่อนๆใกล้ตายก็กดยาด้วยนะครับ ต้องสังเกตเลือดตัวเองตลอดนะครับผม แล้วก็พยายามหลบบ่อไฟนะครับ อย่าไปยืนแช่นะครับ ไม่งั้นอาจตายไม่รู้ตัว พอ wave สามทำเหมือนเดิมครับ กด buff รวมแล้วกดวงไฟสองวงใต้เท้าบอส แล้วก็กดแยกเงานะครับผมเพื่อมาช่วยตีบอสเพื่อลด damage reduct พอบอสตายเราก็จะวิ่งไปที่ elite กันนะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันด้วยนะครับ